บรรยากาศยามพลบค่ำครับ พลบค่ำ ดอกพญาเล็บครุฑกำลังบานครับ ดูสีสันของเขาครับ สีชมพู แกมม่วง แกมเหลือง มีไรขนอ่อนๆ กลิ่นหอมอ่อนๆครับ ตอนนี้ใกล้จะ 6 โมงเย็น ดูลูกพญาเล็บครุฑครับ กำลังเป็นลูกอ่อนๆ สวยงามครับ ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาว หลายๆต้นก็เม็ดแห้งนะครับ เม็ดแห้งไปหมดแล้ว ต้นนี้ก็ต้นเล็กๆครับ สวยงามไปอีกแบบ ช่วงค่ำๆนะครับ ใบเขาก็จะเริ่มหุบนะครับ เหมือนกับทำท่ากำลังจะประนมมือ พนมมือไหว้ นี่ครับ ก็สิ้นสุดไปอีกหนึ่งวันนะครับ พรุ่งนี้ตื่นมาก็สู้กันใหม่ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ถ้าไม่พยายามนะครับ ถ้ามีความมุ่งมั่น มีความมานะ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคน มานะแห่งตนเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำให้เราประสบผลสำเร็จ โชคดีมีชัยครับ